ครับผมถ้าพูดถึงการถกแถลงหรือว่า Dialogue Classroom นะครับคือเป็นการเรียนรูปแบบใหม่ซึ่งปรับเปลี่ยนให้ทันกับยุคสมัยหรือว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกครับผมโดยการถกแถลงเนี่ยจะเป็นการให้นักศึกษาได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลที่ตัวเองได้ศึกษามาได้ เปิดโอกาสให้ได้มีการแสดงออกครับผมโดย การปรับโดยการนำเสนอข้อมูลเนี่ยจะต้องมีการพูดใช่ไหมครับซึ่งผู้พูดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเตรียมข้อมูลหรือว่าทำความเข้าใจกับข้อมูลที่ตัวเองศึกษามาในระดับหนึ่งเพื่อที่จะไม่ไปกินเวลาของเพื่อนหรือไม่ทำให้การถกแถลงแต่ละครั้งเนี่ยมันยืดยาวจนเกินไปครับผม นอกจากการพูดแล้วก็ยังต้องมีการฟังใช่ไหมฮะ การฟังเนี่ย เราจะต้องลดอคติลง ว่าเพื่อนในมุมมองของเพื่อนหรือว่า ข้อมูลของเพื่อนที่เพื่อนหามาเนี่ยมันถูกไม่ถูกเราถูกใครผิดเนี่ย เราต้องไม่มีอคติในข้อมูลนั้นๆครับผม แล้วทั้งนี้การถกแถลงยังเป็นการ เปิดพื้นที่ให้กับนักศึกษาได้มีการ แสดงความคิดเห็นเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับผม